สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ จะพาท่านผู้ชมมาสัมผัสชีวิต แบบบ้านๆนะครับ อย่างบ้านโคกเพชรหมู่หกตำบลตระแสงอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ ก็เป็นหมู่บ้านที่ใช้ชีวิต อยู่อย่างพอเพียงนะครับติดดิน ไม่ได้เลิศดูอะไรมีอาชีพทำนาทำไร่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ มาดูว่าเขาใช้ชีวิตง่ายๆยังไงนะครับ นี่ก็เป็นหมู่บ้าน เกษตรอินทรีย์ นะครับ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่โดย ไม่ใช้สารเคมีนะครับ จะเห็นว่ามะพร้าวขูด มะพร้าวก็เป็ดไก่ก็ กินได้นะครับปลอดสาร ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับที่ชาวบ้านเขาก็ขยันทำมาหากิน ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะครับติดดิน ติดดินจริงๆครับวันนี้ผมมา เยี่ยมเยียนถามถ่ายทุกสุขนะครับ ก็ได้ถ่ายทำวิดีโอ ให้ท่านได้สัมผัสชีวิตแบบบ้านบ้านๆของเรานะครับ ก็มาดูว่าเขาใช้ชีวิตยังไงนะครับครับ พอมาถึงก็ เขาก็ยินดีนะครับที่เราได้มาเยี่ยม ก็จัดทำ
ล้าง โขลกพริกแกง
อาหาร นะครับ
ผัดเผ็ดไก่
วันนี้ก็ทราบว่าจะทำ แกงเผ็ด ไม่ใช่แกงเผ็ดนะผัดเผ็ดไก่นะครับกะเพรา ครับ
ไปเรื่อยๆก่อนไปเรื่อยๆก่อนมันไม่ละเอียด
ก็ ทำการปรุงเครื่องนะครับ เท่าที่มีเท่าที่หาได้ของเขานะครับไม่ได้เลิศหรูอะไร ก็พริกไทยกระเทียม ข่าตะไคร้นะครับเท่าที่มีอยู่ในครัวเรือนนะครับ
เอามาโลด
ก็ทำการ
ถ้ามีก็จะไม่ไปว่า
ปรุง เครื่องนะครับตำพริกแกงครับตำพริกแกง
มาย่างกินมันไม่อร่อย
ชีวิตบ้านๆมาเปลี่ยนแปลงจากบรรยากาศที่อยู่ในเมืองนะครับตึกตามบ้านช่องสูงๆก็มาพบกับชีวิต ที่ติดดินเรียบง่ายนะครับไม่หรูหรา แต่มีความสุขนะครับ ข่าตะไคร้ก็หาได้ ริมรั้วนะครับปลูก ในสวนครัวนะครับผักสวนครัวของเขา ครับ เป็นหมู่บ้านที่ มีความสามัคคีแล้วก็ขยันทำมาหากินนะครับ แต่ละท่านก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เป็นแหล่งโปรตีน เท่าที่หาได้ครับ
พริกไทย
อันนี้ก็เป็นพริกไทยนะครับก็หาได้ก็มาใส่ เพื่อปรุงรสเพิ่มเติมนะครับ ก็ตำ เพื่อให้
แม่ก่อน
เครื่องแกงเข้ากันได้ดีนะครับ ขยันครับ ผมเห็นแล้วซึ้งเลย ไก่ก็รีบ เป็นบ่วงโซ่อาหารนะครับ ท่านอย่าไปคิดเรื่องอื่น อย่างเป็นอย่างอื่นครับว่า เป็นแหล่งโปรตีนของชาวบ้านที่หาง่ายที่สุดนะครับ ชาวบ้านก็เลี้ยงใต้ ใต้ถุน ยุ้งฉางนะครับ เลี้ยงแบบอินทรีย์จริงๆ ให้ข้าวเปลือก ข้าวสาร ครับไม่ได้ใช้ยาเคมี ในการเลี้ยงปฏิชีวนะก็ไม่ใช้นะครับ ครับก็ทำการถอนขน ลวกน้ำถอนขนแล้วก็ผ่าอกครึ่งหนึ่ง มีพวกเครื่องในเก็บเครื่องในกึ๋น นี่เขาเรียกว่ากึ๋นนะครับกึ๋นกระเพาะไก่ ครับ อันนี้ เป็นหัวใจบางคนไม่รู้จัก เด็กๆสมัยทุกวันนี้ไม่รู้จัก เพราะทานแต่ เค เอฟ ซี กัน ครับก็ทำการสับไก่นะครับ สับไก่ให้เป็นชิ้นๆนะครับ ครับ ขยันมากหมู่บ้านนี้ ทุกคนนะทุกครัวเรือน ครับก็เป็นที่น่ายินดีนะครับ มีความสุขตามภาษา บ้านๆของเราครับ
ก็เลยวะมืออาชีพเลย
ก็ ไก่ก็เป็นแหล่งโปรตีน อย่างดีนะครับครับนอกจาก น้ำพริก น้ำปลา ก็มี กระเป็ดไก่หรือ ปลาที่ในบ่อในสระเขานะครับ ก็ไม่มีพิธีรีตองอะไรมากมายนะครับ ติดดินจริงๆ
ทำไม่ได้
เลี้ยงแบบอินทรีย์นะครับ จะเห็นว่าเยอะมาก ก็ที่เหลือก็น่าจะพอจำหน่ายจ่ายแจกได้ แล้วก็มีรายได้เข้าครอบครัวนะครับ มีไก่เล็กๆครับ ที่กำลังออกมา ดูโลกครับ เลี้ยงแบบอินทรีย์จริงๆ ให้ข้าวเปลือก ไม่ใช้ยาปฏิชีวนะนะครับ ไม่มีถามแล้วไม่มีไม่เคยใช้ ครับ
ใส่น้ำมันพอชื้นๆ
ก็ ใส่น้ำมัน เพื่อจะ ผัด เครื่องแกงให้หอมนะครับ ครับ พี่พ่อครัว พี่นพเอ่อ แกเก่งเรื่องทำมาหากินนะครับ ขยันครับ เข้าวัดเข้าวา ช่วยเหลือล้างห้องน้ำวัดอะไรพวกนี้แกขยัน
แล้ว
ครับ ก็อย่าไปคิดเป็นอย่างอื่นครับ เพราะเป็นไก่ก็เป็นอาหารอย่างหนึ่ง เป็นบ่วงโซ่ อาหารนะครับ เราไม่ได้ทำบาปทำกรรมอะไรครับ คิดว่า เขาเสียสละชีวิตเพื่อให้เป็นอาหารของเรา เราจะได้มีชีวิตต่อไป ก็เป็นบุญกุศลอย่างหนึ่ง
เงียบๆหน่อยเงียบ
ก็ผัด กำลังหอมมากเลยครับ กลิ่นโชย ฝนก็พรำๆลงมานะครับ เทลงมาเบาๆ ครับ ชาวบ้านก็รองน้ำไว้ใช้นะครับ ครับ ก็ดับ เพื่อแก้ความเย็นก็มีการดื่มเล็กน้อยครับ ไม่มีเหล้าสีเหล้าอะไร ใช้ ใช้เกลือน้ำปลา ซอสหอยปรุงรสนะครับ
ถ้าตุ้ยมาไง จะมา เดี๋ยวค่อยชิมดูก่อนแล้วพอชิมพ่อพอรู้ว่ารสชาติดีแล้วพ่อก็
ครับ ก็ใกล้จะสุกแล้ว
ชิมดูก่อนอร่อยไหม
พ่อครัวก็ลองชิมดู
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม ก็เยี่ยมครับ
เอา ไปก็ใส่กะเพราปลา
ก็สุดท้ายก็
กะเพราใบมะกรูด
ปรุงด้วยใบกะเพราใบมะกรูดครับ
แซ่บแซ่บ
ก็สดๆจากสวนนะครับเห็นเขียวสด ใหม่ๆเก็บจากสวน
โอเค
วัสดุธรรมชาติปลูกเองนะครับ เกษตรอินทรีย์จริงๆหน่อไม้นะครับ จะเห็นว่าอุดมสมบูรณ์มาก
ได้น้ำน้ำ
หน่อไม้สดๆสวย สับปะรดอย่างนี้ครับ เขาก็มีปลูก เนี่ยหน่อไม้กำลังอ่อนๆอยู่ ครับนี่ก็เขาปลูกเองปลูกตามท้องไร่ท้องนา
นี่คือไก่ป่าเท
หน่อไม้ครับ ก็ใช้ปรุงอาหารทำ อาหาร หน่อไม้อวบๆนะครับใหญ่ๆอวบๆขาวๆ สับปะรดก็หอม กลิ่นหอม ได้ครับ ไม่ต้องไปหา ใช้จ่ายในตลาดยามเศรษฐกิจ ยุคน้ำมันแพงแบบนี้นะครับเศรษฐกิจ ไม่ค่อยดีนะครับประเทศไทยเรา โรคภัยโควิดก็เยอะนะครับ
พี่ใส่ตีนหน่อย
เอาช้อนมาชิมสัก
พอปรุงเสร็จก็ชวนเพื่อนมาชิมดู
อร่อยไหม
ว่าเป็นยังไงก็เป็นเพื่อนข้างบ้านกันนะครับ ครับ
เออนี่แหละ
สำหรับ คนนี้ก็เป็นเจ้าบ้านนะครับ ที่ ในเฉียบนะครับดีเลิศ ครับ ก็ขยันจริงๆ
ลงนิ้ว
ให้การต้อนรับขับสู้อย่างดีเลยครับ
ธรรมชาติ
น้ำ
กินกิน
ใสไมตรีน้ำใจ
แซ่บป่ะ
ยอดเยี่ยมนะครับ
โอ้ยสายจวด
แอดมินก็ร่วมทานเขาด้วยกับวงชาวบ้านเขา อร่อยจริงๆทำได้อร่อยมากเลย ครับ
เอาไปใส่ หนังกลางแปลงไปเลย
ยอมรับใน ความสามารถเก่ง สู้แดดสู้ฝนของเขานะครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ใช้ชีวิตชาวบ้านแบบธรรมดาธรรมดาครับ
สุดยอดสุดยอด
ครับ ท่านผู้ชมครับก็ได้เวลาก็ขับรถกลับบ้านก็ฝนตกอีกแล้ว ชุ่มฉ่ำจริงๆครับ Surinseed ก็ขอกราบขอบคุณที่ท่านได้ติดตามวิดีโอคลิปวิดีโอของเรานะครับ เรามีวิดีโอหลาย เวอร์ชั่นหลายตอนนะครับ ก็ติดตามคลิปดีๆจากเราได้ใหม่ ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม